ย้อนอดีตนักเลงยุค สองสี่เก้าเก้า แดงใบเล่มีชื่อจริงว่าบัญชาศรีสุขใสเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ที่ตรอกสลักหินหรือที่นิยมเรียกว่าตรอกใบเล่เป็นที่ตั้งโรงงานผลิตเครื่องดื่มน้ำหวานใบเล่ข้างหัวลำโพงเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครโดยเป็นลูกของนางโฉมเจ้าของร้านซักอบรีดและห้องเช่าในย่านนั้นโดยพ่อเสียชีวิตไปก่อนที่แดงจะเกิดแดงเมื่อเติบโตเป็นวัยรุ่นเป็นหัวโจกของบรรดาวัยรุ่นทั้งหลายในยุคนั้นจนมีชื่อเสียงโด่งดังว่าแดงใบเล่เนื่องด้วยบรรดานักเลงอันธพาลในยุคก่อนพ.ศ. สองพันห้าร้อย นั้นล้วนแต่มีชื่อเรียกขานต่างๆเช่นพจน์เจริญพาดพันวังหลังปุ๊ระเบิดขวดดำเอสโซแหลมสิงห์จอร์จฮอลดี้แอดเสือเพ่น เบนเนอร์ พลตรอกถวายเหลาสวนมะลิแต่แดงใบเล่ถือเป็นขวัญใจของเหล่าวัยรุ่นตัวจริงเนื่องจากเป็นบุคคลหน้าตาดีกล่าวกันว่าแดงใบเล่สามารถกอดคอกับพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจในยุคนั้นได้เลยทีเดียว ส่วนเรื่องราวชีวิตจริงของแดงใบเล่ที่ต่างจากภาพยนตร์ก็คือแดงใบเล่ตัวจริงไม่เคยปลิดชีวิตคนไม่ใช่โจรเป็นเพียงนักเลงวัยรุ่นธรรมดาส่วนในภาพยนตร์ที่บอกว่าแดงใบเล่ชอบดื่มเหล้านั้นจริงๆแล้วไม่เคยมีใครเห็นแดงใบเล่ดื่มเหล้าเลยสักคนแถมแดงใบเล่ยังชื่นชอบมิลเชคที่สุดอีกต่างหากแดงใบเล่เสียชีวิตในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปีด้วยอุบัติเหตุรถขณะเดินทางไปชลบุรีเพื่อเป็นลูกน้องของผู้มีอิทธิพลรายหนึ่งที่นั่นปูระเบิดขวดมีชื่อจริงว่านายจำเริญบุญยดิตเป็นนักเรียนโรงเรียนสิริศาสตร์ศรีย่านกทมมีฉายาเดิมว่าปุ๊ตรอกสาเกเคยเป็นเพื่อนรักกับแดงใบเล่บู๊เก่งดุดันตอนศึก สิบสาม ห้างบางลำพูคนที่ตีกับแดงคือปุ๊กรุงเกษมไม่ใช่ปุ๊ระเบิดขวดเพราะตอนนั้นเขายังรักกันดีอยู่สุดท้ายต้องจบชีวิตเพราะถูกดำเอสโซปลิดชีพปุ๊ระเบิดขวดฉายาที่ได้มาทั้งๆที่ไม่เคยใช้ระเบิดขวดเลยสักครั้งในชีวิต ดำเอสโซมือขวาของปุ๊ระเบิดขวดเป็นคนที่เรียกว่ารักพวกพ้องมากๆเป็นนักเลงคุมซ่องย่านสวนมะลิก่อนจะมารู้จักกับปุ๊พูดน้อยต่อยหนักฉายาผู้เงียบขรึมหลังจากออกจากคุกพร้อมปุ๊ระเบิดขวดก็ร่วมกันเปิดซ่องพร้อมกับเพื่อนสนิทคนอื่นๆแต่ปุ๊เกิดผิดใจกับเพื่อนของดำจึงยิงใส่เพื่อนของดำดำจึงยิงปุ๊เสียชีวิตหลังจากนั้นเจ้าตัวก็โดนอริยิงจนพิการและเสียชีวิตไป ปุ๊กรุงเกษมมีชื่อจริงว่าบรรเจิดกฤษณายุทธ ปัจจุบันยังคงมีชีวิตอยู่เป็นตำนานมีชีวิตและเป็นสามีของคุณแหวนทิติมานักเลงดังจากฝั่งธนคนนี้แหละที่ตีกับพวกของแดงใบเล่ในศึก สิบสาม ห้างบางลำพูและแต่งหนังสือชื่อเดินอย่างปุ๊ซึ่งบอกเล่าเรื่องเท็จจริงของนักเลงยุคหลังวังทั้งหมดแหลมสิงห์ไม่เชิงวัยรุ่นเสียทีเดียวเป็นผู้คุมในเรือนจำแต่มาเที่ยวผู้หญิงที่บ้านของแดงบ่อยๆก็เลยสนิทกับแม่ของแดงและที่บอกว่าแม่ของแดงใบเล่เป็นโสเภณีแต่เรื่องจริงแม่เขาทำงานบ้านในบ้านของโสเภณีเท่านั้นในหนังเขาทำเอามาสร้างเรื่องผิดพลาดจนกลายเป็นชีวิตของมาเฟียไป แม่ของแดงเลยฝากฝังแดงให้แหลมสิงห์ดูแล แหลมสิงห์จึงรักแดงเหมือนน้องแท้ๆ และก็ไม่ได้เสียชีวิตในงานบวชของแดงเหมือนในหนัง แต่เสียชีวิตเพราะถูกปุ๊ระเบิดขวดกับดำเอสโซตามมาคิดบัญชี เพราะโดนแหลมสิงห์นวดจนน่วมตอนที่ติดคุก จอร์จเฮาดี้เป็นเพื่อนซี้ของแดงไบเล่ที่ได้ฉายาว่าเฮาดี้ เพราะสมัยนั้นน้ำอัดลมไบเล่จะคู่กับเฮาดี้เป็นนักเลงระดับแถวหน้าในยุคนั้นเช่นกัน ปัจจุบันก็ยังคงมีชีวิตอยู่และเป็นศิษย์เก่าช่างกลปทุมวัน พจน์ช่างกลเป็นนักเลงรุ่นใหญ่จากช่างกลพระนครเหนือที่ฝั่งธน เป็นที่เคารพเกรงใจของพวกรุ่นน้องอย่างแดงไบเล่พอสมควร